เนี่ยแบมจะมารีวิวหวีไฟฟ้านะคะหวีไฟฟ้าที่แบบหวีผมแล้วผมก็ตรงอะไรมาแบบนานแล้วนะตอนนั้นที่ซื้อก็คือเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาเปิดตัวใหม่ๆนะคะก็แค่หวีหวีหวีแล้วก็ตรงอย่างเงี้ย แค่หวีหวีหวีแล้วก็ตรงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะโดนหรืออะไรนะคะ มา230กว่าๆแล้วอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้เนี่ยแบมจะพาทุกคนนะคะมาอยู่กับเรื่องทรงผมเหมือนเดิมค่ะถ้าทุกคนอ่านชื่อคลิปเนี่ยก็จะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าคลิปนี้เนี่ยแบมจะมา
รีวิวหวีไฟฟ้านะคะหวีไฟฟ้าที่แบบหวีผมแล้วผมก็ตรงอะไรอย่างนี้นะคะก็สำหรับคลิปที่แบมทำไปนะคะเป็นคลิปแบบใช้ที่หนีบผมใช่ไหมหนีบผมยังไงให้ผมตรงทั้งวันนะคะ
คลิปนั้นเนี่ยการตอบรับก็ค่อนข้างดีนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูนะคะวิธีการหนีบผมให้ตรงนะคะก็ไปดูได้ที่คลิปนี้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะใช้วิธีแบบง่ายๆนะคะในการทำให้ผมตรงเนี่ยก็คือบวกกับความขี้เกียจของเราบวกกับความขี้เกียจของเราบวกกับความขี้เกียจของเรานิดๆด้วยนะคะก็ชมคลิปนี้กันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะคะแบมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ สำหรับหวีไฟฟ้าที่แบมจะมารีวิวในวันนี้นะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะความจริงคือแบมซื้อมาประมาณแบบนานแล้วนะตอนนั้นที่ซื้อก็คือเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาเปิดตัวใหม่ๆนะคะก็แบมซื้อมาในราคา290กว่าบาทนะคะคิดว่าแพงอยู่พอสมควรนะแต่ก่อนที่แบมจะซื้อคือแบมดูรีวิวเยอะมากทุกคนแล้วมันมีแบบแบบไม่ได้ยาวมากใช่ไหมมีแบบเป็น2นิ้วอย่างเงี้ยอันนั้นอะแบมก็คิดว่าเฮ้ยมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แบมคิดว่าแบบเนี้ยมันเป็นหวีแบบหวีใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่าตัวนั้นนะคะแบมก็เลยหาซื้อตัวนี้มานะคะความจริงตัวนั้นน่ะมันน่าจะเป็นแบบเนี้ยค่ะทุกคนแบบมันแพงกว่าตัวเนี้ยแบมก็เลยไปเห็นแล้วก็ราคาตอนนั้นก็ประมาณ350อะไรอย่างเงี้ยแบมก็รอให้เขาลดราคานะคะเหลือประมาณ200กว่าบาทแล้วก็ตำมาแล้วค่ะตำมาแล้วค่ะตำมาแล้วค่ะตัวนี้แต่ตัดภาพมาตอนนี้นะคะก็คือไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะเพราะว่าตอนแรกอะทุกคนตอนที่แบมซื้อมาคือแบมคิดไว้ว่า ฉันจะแบบ หนีบผมอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาหนีบผมมันก็จะใช้เวลานานใช่ไหม5 นาที10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็นานแล้วมันคิดว่าฉันอยากได้ผมแบบที่แบบเร็วแล้วก็แบบตรงเร็วอย่างเงี้ยแบบตื่นมารีดๆแบบหวีหวีแล้วก็ตรงเลยอย่างเงี้ยแล้วผมก็เรียบไปด้วยอะแต่ความเป็นจริงเว้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คือก่อนหน้านั้นที่แบมจะซื้อมาก็คือแบมดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะนะคะเขาก็บอกว่าแค่หวีหวีหวีแล้วก็ตรงอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า
ก็น่าจะดีไงมันก็น่าจะใช้แบบดีขึ้นกว่าเดิมไงแบบไม่ต้องมาหนีบแบบถ้าเวลาเราหนีบอะเราจะค่อยๆแบบแบ่งผมใช่ไหมแล้วก็หนีบไปทีละนิดทีละหน่อยใช่ไหมมันก็จะใช้เวลาเปลืองกว่ากันไงแล้วถ้าเราหวีไปด้วยแล้วผมก็ตรงด้วยมันน่าจะดีนะคะแบมก็เลยลองหาซื้อตัวนี้มานะคะแต่พอความเป็นจริงแล้วพอซื้อมาคือเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้กันใช่ไหมว่ามันดียังไงนะคะแล้วใช้เนี่ยมันใช้เห็นผลจริงไหมนะคะแบมต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ย ก็ดีในระดับหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบผมที่ไม่ตรงมากแบบเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นผมที่แบบไม่ทื่อจนเกินไปอ่ะแล้วก็ไม่อยากให้ผมเสียนะคะคืออันเนี้ยตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่อยากให้ผมเสียแล้วก็ได้ผมที่เป็นธรรมชาติมาก <laughs> อย่างเงี้ยธรรมชาติมากๆนะคะก็คือเวลาที่แบมหวีไปแล้วอ่ะมันจะเป็นแบบประมาณแบบธรรมชาติแหละทุกคนเหมือนไม่ได้หนีบไม่ได้อะไรอ่ะคือแค่หวีหวีหวีอย่างเงี้ยใช่ไหมจับหวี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 อย่างเงี้ยเนี่ยแค่เนี้ยมันก็แบบได้ผมที่ตรงแล้วใช่ไหมแต่พอความเป็นจริงอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆที่มันตรงแล้วก็แบบดูมีวอลลุ่มเป็นธรรมชาตินะคะแต่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ผมที่ตรงไงถ้าสำหรับคนที่แบบฉันใช้ที่หนีบผมมาแล้วมันก็ดีกว่านี้มันก็จะแบบก็ใช้ที่หนีบผมดีกว่านะคะเขาว่าแค่เรียบเฉยๆมันก็เลยแบบเหมือนกับขัดความแบบคนละอย่างกันนะทุกคนมันก็เลยแบบซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะคะก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะอันนี้ก็คือแบมเพิ่งได้มาใช้ประมาณเมื่อวานก่อนนะคะเพราะว่าเอามาหวีหวีหวีให้ผมมันแบบพอแบบเรียบๆแค่นี้แล้วก็มัดไปโรงเรียนนะคะเพราะแบมต้องมัดผมไปโรงเรียนเนาะแต่ก่อนเนี่ยก็คือมีใช้อยู่วันนึงนะคะแล้วก่อนหน้านั้นนะคือแบมก็หนีบผมตลอดก็คือใช้ที่หนีบผมมาหนีบตลอดนะคะแล้วพอเปลี่ยนมาใช้ตัวเนี้ยคือตอนแรกๆอะคือแบมเห่อมากทุกคนแบมคิดว่าเฮ้ยมันต้องดีมันต้องตรงมันต้องอะไรอย่างเงี้ยคือดูรีวิวเยอะมากๆแต่พอได้ตัวนี้มานะคะก็คือแบบ
มันไม่ตอบโจทย์นะทุกมันไม่ตอบโจทย์นะทุกมันไม่ตอบโจทย์นะ
ทุกคนคือเราอยากได้ผมตรงเข้าใจไหมแต่พอได้มาแล้วมันก็แบบมันไม่ตรงอ่ะมันเรียบเฉยๆอ่ะมันก็เลยรู้สึกแบบ ไม่ได้อยากใช้แล้วอย่างเงี้ย
คลิปนี้เดี๋ยวมันจะมาทำให้ดูนะคะว่าวิธีใช้เนี่ยเขาใช้ยังไงนะคะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยเขาร้อนถึงเท่าไหร่แล้วแบมขอไปเสียบก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เสียบเลยค่ะพอเราเสียบปุ๊บนะคะเขาก็จะไม่ขึ้นองศามาเลยก็คือเขาจะยังไม่ได้เปิดใช้เขาก็จะเขียน off แบบนี้นะคะก็คือแบบนี้เลย ขึ้นแบบนี้นะคะก็คืออันนี้คือไฟเข้าแล้วนะคะแต่เขายังไม่ได้เปิดใช้ก็จะไม่มีการร้อนใดๆทั้งสิ้นจากนั้นนะคะให้กดปุ่มตัวนี้นะคะนี่ปุ่มตรงกลมๆตรงนี้นะคะกดค้างไว้1 2 3ปึ๊บเขาก็จะมีเลของศาขึ้นมาอย่างนี้นะคะแบบค่อยๆนับไป3 2 3 4 5 6อะไรอย่างเงี้ยนับองศาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะส่วนตัวบวกเนี่ยก็เป็นตัวบวกอุณหภูมิก็คือให้เรากดนะคะตามที่อุณหภูมิที่เราอยากจะเพิ่มนะคะสำหรับที่แบมใช้เนี่ยก็คือแบมใช้ประมาณ230ก็คือสูงเลยนะคะเพราะว่าอยากให้ผมเนี่ยมันตรงนานนะคะแล้วก็เรียบนะคะนี่นะคะแล้วก็กดอย่างนี้ขึ้นไปเขาก็จะนับอุณหภูมิขึ้นไปอย่างนี้นะคะไม่รู้เห็นหรือเปล่าได้ถึง 130 องศานะคะ ก็คือค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราทิ้งเขาไว้ประมาณสัก30 วินะคะ เดี๋ยวเขาก็จะร้อนขึ้นมาของเขาเองนะคะ ข้อดีที่มันไม่ดาดหูนะคะ เวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันโอเคนะคะ แล้วเวลาเราวางไปอย่างเงี้ยก็คือมันมีแบบปุ่มนิ่มๆตรงเนี้ย มันไม่โดนหนังศีรษะเราแน่ๆแล้วก็ไม่ร้อนแน่ๆนะคะ แล้วเวลาเราวางไปไง คือเราจะวางไงก็ได้แบบวางปุ๊บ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 ยังไงคือไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ไม่ไหม้ไม่เหมือนที่หนีบผมเนาะแบบวางตรงไหนก็ไหม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยมันดีตรงที่วางตรงไหนก็ไม่ไหม้นะคะ ข้อเสียของเขาก็คือปุ่มมันไม่เท่ากันค่ะ คืออันนี้มันไม่รู้ทำไมเขาทำมาแบบไม่เท่ากันเห็นไหม มันเป็นแบบหยึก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 อย่างเงี้ย แล้วมันรู้สึกว่าแบบมันไม่เท่ากันอะเข้าใจไหมมันรู้สึกแบบทำไมต้องทำไม่เท่ากันอะแล้วเวลาแบบหัวเราบางทีมันตรงนั้นตรงนี้มันก็จะไปดาดอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็โดนดาดบ่อยนะคะ แต่ก็พยายามนะคะ ให้มันไม่ดาด อันนี้ก็คือร้อนแล้วนะคะ อุณหภูมิเขาก็
ประมาณ218 19 องศาแล้วนะคะ ก็ต้องรออีกสักนิดนึงหรือว่าใครอยากจะแบบหวีรอไปนะคะสำหรับเวลาที่แบมหวีเนี่ยแบมก็จะหวีไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อ ให้ไอ้นี่เลยก็คือ เราก็ไม่ต้องใช้หวีในการควบคู่ไปด้วยเหมือนที่เราใช้ที่หนีบนะคะ แล้วก็หวีอย่างนี้ไปเลยนะคะ แล้วเวลาที่มันจะให้ผมเขางอแบมก็จะซ้อนไปข้างใต้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ
ปุ๊บอย่างนี้ เห็นไหมเขาก็จะงุมเข้าแหละ อันเนี้ยคือมันดีตรงที่มันก็แบบไม่ต้องหนีบอะไรมากมายไง แต่ มันก็ไม่ดีตรงที่มันก็ไม่ได้ตรงอะไรมากมายนะคะสำหรับความร้อนของเขาก็ร้อนแบบเป็นที่หนีบผมแหละ แต่รู้สึกว่ามันก็ร้อนน้อยกว่านิดนึงนะคะ ก็คือมือเราสามารถตุ้มได้ไง ตุ้มแล้วก็แบบจับได้นะคะ แต่สำหรับใครอะแบบช่วงแรกๆคือมันหนีบผมไงทุกคนแล้วแบบมันรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่ตรงอะแล้วมันก็ไม่ตอบโจทย์เราก็คือมันใช้ประมาณครั้งสองครั้งนะคะ แล้วก็เลิกใช้นะคะ คิดว่าถ้าผมยาวเนี่ยน่าจะเอามาไว้ใช้นะคะ เพื่อแบบให้ผมมันแบบเรียบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะหวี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 อย่างเงี้ย คือถ้าเราแบบว่างๆเงี้ยเราก็หวีได้ไงแต่ คือมันก็คิดว่าแบบ ถ้าใช้ที่หนีบผมมันก็จะเร็วกว่านี้ไหมแล้วมันก็จะได้ผมที่ตรงกว่านี้ไหมคืออันนี้มันก็ไม่เข้าใจสำหรับหลายๆคนนะคะ แล้วแต่คนที่อยากจะซื้อนะคะ
คือหวีอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเขาจะโดนหรืออะไรนะคะ แต่เขาบอกว่าตอนแรกว่าเขาสะดวกดีนะคะ ตอนแรกแบมก็ไม่ได้คิดไงว่า ถ้ามันจะตรงเหมือนไอ้ที่แบบที่หนีบผมหรือเปล่านะคะ คือแบมไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย คือเข้าใจความอยากได้ปะอยากได้ก็คืออยากได้แบมไม่ได้แบบไปฟังว่ามันไม่ได้ดีไม่ดีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีคนมาทำคลิปบอกว่ามันไม่ดีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้สมควรซื้อไหมไม่สมควรซื้ออะไรเราก็ไม่ได้มีคลิปอย่างนั้นดูไง ถ้ามีคลิปอย่างนั้นก็คือน่าจะไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้คือแบมก็ไม่ได้บอกทุกคนนะคะ ว่า ว่าไม่สมควรไปซื้อนะ ก็แล้วแต่นะคะว่า ใช้จำเป็นสำหรับคุณไหมนะคะ ก็คือถามว่ามันเร็วไหมนะคะ ในการที่แบบผมตรงดีอย่างเงี้ยมันก็เร็วนะคะ แค่แบบหวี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 อย่างเงี้ย มันก็แบบความร้อนมันก็เข้าถึงแล้วนะคะ มันก็ทำให้ผมเนี่ย
เรียบแล้วก็แบบตรงเข้าทรงแล้วแค่นี้นะคะ ก็คือแบมคิดว่าน่าใช้กับผมยาวจะดีกว่านี้ไหมนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะ ก็คือแบมก็ใช้กับผมสั้นมาตลอดนะคะ
สำหรับตัวนี้เนี่ยแบมสั่งจาก Shopee นะคะ เพราะว่าน่าจะเป็น Lazada แบมสั่งจาก Lazada นะคะ ก็คือตอนนั้นก็อยากได้มากๆค่ะ ราคาเท่าไหร่ไม่สนค่ะซื้ออย่างเดียวนะคะ แล้วทีนี้แบมคิดว่าได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะคะ ถามว่าคุ้มไหมก็นิดหน่อยนะคะ คนที่อยากจะซื้อนะคะ ก็แนะนำให้ดูรีวิวเยอะๆแล้วก็คิดก่อนว่ามันสมควรกับเราไหมแล้วมันเหมาะกับเราไหมนะคะ นี่เวลาที่แบมหวีนะคะแบมก็จะเอาเขาสอดไปอย่างนี้จับขึ้นมาแล้วก็เอาเขาสอดไปอย่างนี้ แล้วเขาก็จะเข้าไปในทุกอนูของ ไอเนี่ยของหวีนะคะ เขาก็จะงุ้มเข้ามาอย่างนี้ มันก็เร็วดีนะทุกคนแบบเวลาอยากทำให้ผมแบบตรงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่ามันโอเค แต่คือมันจะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะไงทุกคน ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะกว่าการหนีบเพราะว่าแบมเป็นคนหนีบผมค่อนข้างเร็วนะคะ มันก็เหมือนกับหนีบที่มันจับมาแล้วก็รีดรีดรีดอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยก็คือแบบใช้วิธีการหวีแทนนะคะ
แล้วก็ตัดเข้ามาให้เข้าคอนะคะว่ามันจะได้โค้งงุ้มเข้ากับคอนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ
โอเค ก็คือก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแบมจะขึ้นให้ดูนะคะ ว่ารูปก่อนเป็นยังไงและหลังเป็นยังไงนะคะ ก็คือหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ก่อนเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะคะ อยากจะถามหรือว่าอยากจะให้แบมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะคะ แล้วสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าแบมก็จะลงคลิปสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับอะไรไม่มากก็น้อยนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย 하나, 둘, 셋.